สวัสดีครับผม ช่องคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับ Channel ครับวันนี้ผมมีแจ้งข่าวดีครับ มาแจ้งข่าวดีท่านผู้ชมครับ แจ้งข่าวดีอะไรก็คือ ผมได้รับข่าวดีจากทาง YouTube แล้ว แต่ YouTube ยังไม่ส่งมาหรอกข่าวดีก็คือผมมาดูแล้วครับว่าวันนี้ เป็นวันแรกเลยคือได้ 4,000 ชั่วโมงครับ ผมได้แหกกฎยูทูบเบอร์แล้วครับแหกกฎ YouTube ไปแล้ว 4,000 ชั่วโมง กับคนติดตามอีก 1,000 คนครับ 1,100 คนด้วยซ้ำวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆเลยครับ ผมที่ทำให้ผมแหกกฎยูทูบเบอร์ได้ ก็เหมือนว่าผมนี่เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัววันนี้แล้วครับผมยูทูบเบอร์เต็มตัวยูทูบเบอร์คนเมืองหนาวครับ นี่คือฉายาของผมในช่อง YouTube หรือในโลกโซเชียล แล้วก็ขอขอบคุณใครที่เคยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ที่เคยกดด่าผมในคลิปด้วย <laughs> อ๋อไม่เป็นไรผมชอบครับด่าเข้ามาเลย แต่จะด่าหนักนะผมเกิดด่าขึ้นไปนิดๆเนี่ยก็จะเคียงผมน่าจะเคียงกันนะ โอเคครับผมวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็มาแกล้งแบบนี้แหละครับ แล้วก็ขอบคุณที่คนที่เป็นกำลังใจผมตลอดนะครับ300 400 คน300 400ไลค์ที่กดถูกใจมาเป็นตลอดครับ ที่เคยเห็นบอกว่าผมดราม่ามาที่ผ่านมาเคยดราม่าขอคลิปขอกำลังใจขอติดตาม นั่นมันเป็นของดราม่าได้อยู่แล้วยูทูบเบอร์ แต่วันนี้ได้เป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ว่ามันบอกยากยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วครับผมวันนี้ก็สุดยอดแล้วครับผมก็อย่าลืมนะครับ คนเมืองหนาวจะสร้างแสงสีสีสันอะไรต่อไปในช่อง YouTube เพราะว่าเราได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว แล้วเราก็ต้องสร้างผลงานสร้างภาพ ผมชอบสร้างภาพครับสร้างภาพสร้างอะไรดีให้คนท่านผู้ชมได้ดูเนาะจะทำอะไรต่อๆไป มีไลฟ์สดขายรถมีอะไรขายให้เขาดู เพื่อที่เราจะหาภาพมาลง แล้วก็อาจจะมีต่อๆไปก็อาจจะมีการเดินทางมีอะไรเข้ามา เพราะเราได้รายได้มาพอได้เติมน้ำมันจาก YouTube นะครับผมเนาะรายได้แรกๆมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เราก็ต้องทนเราหาอะไรทำเสริมไป แต่วันนี้ผมขอบคุณครับ คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ช่องนี้กูด